สวัสดีเพื่อนๆน้องๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตอีเวนต์แล้วก็แพ็คที่มาใหม่กันหน่อยนะครับ ครับผม Matchday นะครับ Matchday ก็จะเป็นในรูปแบบของ Preset Team นะครับ เป็นลีกเอิงคอนฟอรามาซีรีเอทีมนะครับ ก็คือจะเป็นการแข่งขันระหว่าง ลีกเอิงฝรั่งเศสแล้วก็ซีรีเอนะครับ ของรางวัลก็จะเป็นพวก scout สี่ดาวนะครับผม แล้วก็การ์ดเทรนเนอร์นะฮะ ครับ แล้วก็รางวัลเหรียญทอง MyClub Coin สูงสุดถึง หนึ่งร้อย MyClub Coin นะครับ ครับ แล้วก็อีเวนต์ออนไลน์หน่อยนะครับ Open Challenge นะครับ เงื่อนไขในการผ่านอีเวนต์ก็คือ Challenge ที่ หนึ่ง สกอร์ หนึ่ง ประตูขึ้นไปนะครับ Challenge ที่ สองทำให้ได้ สาม ประตูขึ้นไป แล้วก็ Challenge ที่ สาม สกอร์ ห้า ประตูขึ้นไปนะครับ ของรางวัลก็คือ Challenge ละ สองหมื่นห้าพัน จี พี นะครับ รวม สาม Challenge จะเป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน จี พี นะครับ ข้ามมาที่ Event Mode นะครับ Event Mode ก็จะเป็น ยูฟ่า Euro สองพันยี่สิบ Challenge นะครับ โดยเราจะต้องเอาทีมของเราไปแข่งกับทีมชาติในทวีปยุโรปนะครับ เงื่อนไขในการผ่าน Challenge ก็คือ Challenge ที่ หนึ่ง ต้องทำให้ได้ หนึ่ง ประตูนะครับ Challenge ที่ สอง สอง ประตู Challenge ที่ สาม สาม ประตูนะครับ ของรางวัลในการผ่าน Challenge ก็คือ Challenge ที่ หนึ่ง เราจะได้การ์ดบอลทอง หนึ่ง ใบนะครับ Challenge ที่ สอง การ์ดบอลทอง หนึ่ง ใบ Challenge ที่ สาม การ์ดบอลทอง สอง ใบครับ แล้วก็อีกหนึ่ง Challenge นะครับ National Team Tour นะครับ Challenge นี้ก็เป็น Challenge ที่แจกของให้คุ้มค่าดีนะฮะ แต่ก็ ออกจะน่าเบื่อนิดนึง เพราะว่าต้องเก็บคะแนนเยอะนะฮะ ต้องเก็บคะแนนสูงถึง สามหมื่น คะแนนด้วยกันนะฮะ โดยทีมที่เข้ากับเงื่อนไขของ Event Tour ครั้งนี้ก็คือ ทีมชาติในทวีปยุโรปนั่นเองนะครับ ก็คือ หนึ่ง อาร์เบเนีย สอง อันดอร่า อาร์เมเนีย ออสเตรีย อาเซอร์ไบจัน เบลารุส เบลเยียม บอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนา บัลแกเรีย โครเอเชีย ไซปรัส เช็กรีพับลิก เดนมาร์ก อังกฤษ เอสโตเนีย ฟาโรไอแลนด์ ฟินแลนด์ ฟรานซ์ จอร์เจีย เยอรมนี ยิบรอลตาร์ กรีซ ฮังการี ไอร์แลนด์ ไอร์แลนด์ อิสราเอล อิตาลี คาซัคสถาน โคโซโว ลัตเวีย ลิกเทนสไตน์ ลิทัวเนีย ลักเซมเบิร์ก มอลตา มอลโดวา มอนเตเนโกร เนเธอร์แลนด์ นอร์ทมาซิโดเนีย นอร์เทิร์นไอร์แลนด์ นอร์เวย์ โปแลนด์ โปรตุเกส โรมาเนีย รัสเซีย ซานมาริโน สกอตแลนด์ เซอร์เบีย สโลวาเกีย สโลเวเนีย สเปน สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ ตุรกี ยูเครน เวลส์ เออ <laughs> โอ้โห ทีมชาติเยอะมากที่เหนื่อย สรุปว่าเป็นทีมจากทวีปยุโรปนะครับ และก็นักเตะ Featured Player นะครับ Iconic Moment Legend Player จะได้ตัวคูณคะแนนถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะฮะ และก็ Base Player หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ของรางวัลก็จะเป็นพวก Special Trainer นะฮะ และก็การ์ดบอลต่างๆ ครับผม เงิน จี พี แล้วก็การ์ดต่อสัญญา Contract Ticket นะครับ และก็รางวัลใหญ่นะครับก็คือ เราทำไม่ได้ สามหมื่น คะแนนนะครับ จะเป็นการเคลียร์อีเวนต์นะฮะ ก็คือ สองหมื่นเก้าพัน คะแนนจะได้การ์ด Special Trainer ห้า ดาว หนึ่ง ใบนะครับ แล้วก็ สามหมื่น คะแนนได้ สามหมื่น จี พี นะครับผม หลังจากนั้นทุก สองพัน point จะได้การ์ด Special Trainer หนึ่ง ดาวนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตแพ็คนักเตะที่มาใหม่กันนะครับ แพ็คบล็อกดอนะครับ จะเป็น European Star นะครับ ก็คือจะเป็นนักเตะดาราจากฝั่งยุโรปกันนะครับ ก็นักเตะเหล่านี้ก็เพื่อนๆก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่นะครับ ครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ นักเตะ featured player นะฮะ ก็สัปดาห์นี้ก็น่าสนไม่เบานะครับ ก็คือจะมา สอง แพ็คนะครับ ก็คือ ClubSelection พี เอส เอ นะครับ แล้วก็ ClubSelection Bologna นะครับ โบโลน่านะฮะ ลิ้นพันกัน ไปดูรายชื่อนักเตะกันหน่อยนะครับ ครับผม แพ็ค พี เอส เอ นะครับ คนแรกเนย์ม่าร์นะครับ คนที่สอง เอ็มบัปเป้นะครับ คนที่สาม อิคาร์ดี้ ครับ สี่ ดิมาเรียนะครับ ห้า เตียโกซินวา หก ดิอาโล เจ็ด นาวัต แล้วก็แปด พาโบซาราเบียนะครับ ครับ แต่ละแพ็คก็จะใช้ทองในการเปิด หนึ่งร้อย ต่อครั้งนะครับ เราจะมีโควต้าในการเปิดอยู่ สาม ครั้งต่อแพ็คนะครับ ครับ แพ็คที่สอง ClubSelection Bologna นะครับ คนแรกนะครับ ครับ คนที่สอง ออโซลินี สาม ซอเรียโน สี่ พาลาซิโอ ห้า สคอรับสกี้ หก โพลี เจ็ด บาร์นี่ และก็แปด โทมิยาสุนะครับ ครับผมคลิปนี้ผมก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าผมสนใจที่จะเปิดแพ็ค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ถ้าชอบที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และก็ฝากแฟนเพจ Facebook PES LOVER ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและถูกใจก็ช่วยฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ